คาถาคงกระพันฉบับอีสาน
คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผู้เราก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับคาถาอยู่ยงคงกระพันที่มีต้นกำเนิดมาจากภาคอีสาน น่าจะถูกท่องด้วยภาษาท้องถิ่นนะครับ เป็นเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับมนต์ที่ใช้เสกเหล้าเสกน้ำเปล่ากินดื่ม เชื่อว่าจะอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า เป็นคาถาที่สืบต่อกันมาอันนี้หากไม่แน่จริงไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่มั่นใจในตัวเอง ก็อย่าเพิ่งไปลองเสี่ยงอันตรายนะครับ บอกเล่าสู่กันฟังพอเป็นความรู้พอให้ได้ รับความเข้าใจ เชื่อว่าทุกๆท่านล้วนมีวิจารณญาณกันอยู่แล้ว กำเลิดแฮดเฒ่าหนังหนา โอมกุ๊กกุ๊กโอมวะวะตนกูนี่ชื่อว่ากำเลิดแฮดเฒ่าหนังหนา ย่ามเมื่อกูอยู่ป่ากูก็ได้จำเลิ่นพระคาถาอันดีแล่อันแคล้ว กูจมแล้วกูจังเขามา เขามาล้อมตนกูกะบ่มีเขา เขามาเผาตนกูกะบ่มีไหม้ ตนกูนี่ดีด้วยพระแก่นไทย ปลงแก้วใส่หัวกูมาเจ็ดยอดนี่ เกิดมาตั้งแต่พระเจ้าเมตไตรโยโตพระองค์เองจังได้มาสอนใส่หัวให้ผู้ข้า ผู้ข้าจังได้รับเอา มีเครื่องขันห้าขันแปด พระเจ้าแจกให้ผู้ข้าคงคงทั้งหอกคมขาว คงทั้งตาวปืนกา คงทั้งหนาไม้ปืนแข็ง คงทั้งเหล็กแดงแล่ตะกัว คงทั่วเท่าหนาไม้ในดง ฝูงเหล็กอยู่เมืองหอกูกะคง เหล็กหย่ออยู่เมืองย้วน กูสิเอามาตบต่อยให้มันอ่อนปานสิ้นปืนเหลาแหลมแล่ไม้กูกะคง ตนกูนี่ชื่อว่ากำเลิดแฮดเฒ่าโอมสิทธิคงเพชรสหับ มนต์บทนี้ชื่อว่า มนต์กำเลิดแฮดเฒ่าหนังหนา คราวที่แล้วคลิปที่แล้วผู้เล่าอ่านผิดนะต้องขออภัยนะครับ อ่านบอกว่าเท่าหนังหมาอันนั้นคือไม่ได้สังเกตก็ต้องขออภัยกัน เป็นมนต์อยู่ยงคงกระพันใช้เสกเหล้าเสกน้ำเปล่า ดื่มกิน จะเรียกว่าอาภัสเหล้าก็ใช่เนาะ เชื่อว่า จะอยู่ยงคงกระพันยิงไม่ออกแทงไม่เข้า ลุยไฟก็ได้ ไม่มีเกรงกลัว จะมีเรื่องชกต่อยไม่มีถอยหนีทุบตีก็ไม่มีวันเกรงไม่มีแต่ท่านว่าแบบนั้นนะครับ ท่านให้ยกครูวันอังคาร ขันห้า ขันแปด สิ้นผืนแพรวาเหล้ากล้องไข่หน่วย เงินหกบาท อันนี้คือ ยกครูนะครับ ขันห้าขันแปดนี่ก็คือขันห้าส่วนหนึ่ง ขันแปดอีกขันหนึ่ง เหล้ากล้องถ้าใครไม่รู้จักก็ให้นึกถึงเหล้าขาว สมัยก่อนเขาจะมี เหล้าขาวใส่กระเป๋าในยุคนั้นจะไม่มีขวดแก้วนะครับ จะเป็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าดินเผาอะไรประมาณนั้นนะ กระเป๋าจะไม่ใหญ่มากนะ ไข่หน่วยนี่ก็คือไข่ดิบนะครับ ไม่ได้หมายความว่าไข่หนึ่งหน่วยเหมือนที่ บางท่านเข้าใจนะครับอันนี้คือสอบถามกันมานี่ก็ ในตำราทางภาคอีสานนี่เหมือนส่วนมากยกครูเขาจะใช้ไข่ดิบนะ แต่ถ้าทางภาคกลางเขาจะเป็นไข่ต้มสุกอันนี้เราก็ต้องว่ากันไปตามแต่ละสายว่า สายวิชานั้นมาทางไหนนะอันนี้ผู้เล่าสอบถามกันมาแล้วนะครับในกรณีนี้นะ ในบางตำรานะครับ ขันห้ากับขันแปดเนี่ยเขาหมายถึงขันสิบสามนะต้องใช้ขันสิบสาม ถ้ารวมกันแล้วก็จะเป็นขันสิบสามนะแต่ว่า ในตำรานี้เขาจะไม่รวมนะครับขันห้าก็ต่างหากขันแปดก็ต่างหากนะแต่ต้องจัดมาพร้อมกัน อันนี้คือวิธียกครูนะครับ แต่อย่างใดอย่างหนึ่งผู้เราก็อยากแนะนำว่า หากจะให้วิชาอยู่ยงคงกระพัน มั่นใจในตัวเองก็ควรจะหาสำนักหรือฝากเนื้อฝากตัวกับครูบาอาจารย์ ผู้ที่เราเลื่อมใสผู้ที่เราเชื่อใจนั่นแหละฝากตนรับวิชากับท่านเพื่อความมั่นใจเป็นส่วนตัวของเราอันนี้คือ คำแนะนำนะแต่ เรียนจากตำราทั่วไปส่วนใหญ่เหมาะกับคนที่ดวงเกิดมาเพื่อ ทางสายนี้โดยเฉพาะเนี่ยจะเรียนได้ดีนะครับ ตามลักษณะที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยได้บอกเอาไว้นะครับ แต่ยังไงก็การยกครูยกขันนี่มีครูมีบา มีครูอาจารย์ผู้สั่งสอนบางตำรับนี่เขาจะต้องมีเคล็ดลับบอกกันไว้ด้วยนะครับ เคล็ดของวิชานั้นๆนะอันนี้ เราบอกเล่าสู่กันฟังว่าวิชานี้เป็นมาแบบนี้มีแบบนี้ นะบอกเราให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจได้ศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจกันท่านใดไม่เชื่อเราก็ไม่ว่ากันครับรบกวนเลื่อนผ่านอย่างคนมีการศึกษาได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้นำมาฝากกันประมาณนี้พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดีหล่นบ้านโชคหมานหล่นของในห้องให้มีแต่ทองคำกอดย่ามนอนก็ให้ได้เงินหมื่นย่ามตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ